วันนี้นะคะเราจะมารีวิวลูกสาวคนสวยจาก RBS Clinic ค่ะ คนแรกนะคะก็คือน้องไข่มุกนั่นเองค่ะ ปัญหาของน้องไข่มุกนะคะ ก็มีปัญหาว่าจมูกเนี่ยเป็นจมูกชมพู่อย่างหนึ่งเนี่ยคือซิลิโคนของน้องนะคะ เริ่มลอยและสามารถจับบิดซ้ายบิดขวาได้เลยอันตรายมากๆค่ะ เคสนี้นะคะ คุณหมอพีก็เลยแก้ไขโดยการทำเทคนิค Semi Open ให้ค่ะ และมากกว่านั้นก็คือใช้เทคนิค อาร์ บี เอส ที เป็นเทคนิคเฉพาะที่คุณหมอพีเนี่ยเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองเลย เทคนิค อาร์ บี เอส ที นะคะ คือปรับฐานปลายจมูกให้พุ่งไปข้างหน้าค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคเนี้ยต้องทำใน Open เท่านั้น คุณหมอมีการ adapt นะคะ และเอามาใช้ในเทคนิค Semi Open ได้ ไม่ต้องคอสูง ไม่ต้องเจ็บตัวนานนะคะ พักฟื้นแป๊บเดียวก็สามารถได้ทรงสวยเหมือน Open แล้วค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าหลังจากผ่าตัดเนี่ยน้องไข่มุกเนี่ย slope ปลายพุ่งมากแล้วก็สวยมากๆนะคะ จากจมูกที่ดูใหญ่เนี่ยก็ดูเล็กลงแล้วค่ะ คนต่อไปนะคะ น้องพิงค์นั่นเอง น้องพิงค์เนี่ยไม่เคยทำจมูกมาก่อนนะคะ เป็นเคสครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นนะคะหมอก็เลยทำให้เป็นเทคนิค อาร์ บี เอส ที Semi Open เช่นเดียวกันค่ะ หลังทำนะคะก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าน้องจากที่หน้าเนี่ยไม่ได้มีมิติมากนะคะ กลายเป็นมีมิติมากขึ้น จะเป็นทรงคล้ายๆบาร์บี้นิดนึง slope เยอะหน่อย แล้วก็พุ่งไปข้างหน้า มีความเป็นหวานๆเหมือนดูเป็นบาร์บี้นิดนึงใช่ไหมคะ เพราะงั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าหมอพีเนี่ยจะสายฝอสายกาวธรรมชาติพุ่งมากพุ่งน้อยเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยค่ะ คนต่อไปนะคะก็คือน้องมิ้นค่ะ เป็นลูกสาวของหมอเอมี่นั่นเองค่ะ เคสของน้องมิ้นนะคะ ก็เป็นเคสแก้ไขเหมือนกัน คือที่ผ่านมาเนี่ยน้องทำทรงจมูกไม่ค่อยได้ดูมีมิติเท่าไหร่ เป็นทรงที่จมูกสั้นด้วยซ้ำไปนะคะ เห็นรูจมูกค่อนข้างชัด หมอเอมี่นะคะก็ได้มีการแก้ไขโดยการตอกฐานตะไบฐานนะคะ ใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาลองปลายจมูกค่ะ เพราะงั้นเนี่ยหมอเอมี่นะคะ มีการปรับ slope ปลายพุ่งแต่เอาความแบบละมุนขึ้นมาอีกนิดนึง และของน้องมินนะคะ เป็นเคสแก้ไขพังผืดเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าหมอเอมี่เนี่ยก็มีการเอาออกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเป็น slope ปลายพุ่งแต่มีความหวานละมุนมากๆ ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหน้าตรงหน้าข้างนะคะ บอกเลยว่าสวยทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ใครที่กำลังสนใจอยากจะทำจมูกนะคะ สามารถมาปรึกษาฟรีกับทางเราก่อนได้เลยนะคะที่ RBS Clinic ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย